ณ ชานเมืองที่แสนสงบ ที่ดินผืนงามกำลังถูกเนรมิตให้กลายเป็นคฤหาสน์หรูหลังใหญ่ โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กตั้งตระหง่านท้าทายแสงแดด เหล่าคนงานก่อสร้างขมักเขม้นทำงานแข่งกับเวลา เหงื่อไหลไคลย้อยอาบร่างกายกำยำ เสียงพูดคุย เสียงหัวเราะ เสียงตะโกนสั่งงาน ผสมปนเปไปกับเสียงเครื่องจักรกลท่ามกลางความวุ่นวายนั้น มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อสมชาย เขาเป็นคนงานขยันขันแข็ง ตั้งใจทำงาน ไม่ค่อยสุงสิงกับใครนัก ทำงานในส่วนโครงสร้าง ผูกเหล็ก เทปูน หน้าที่ของเขาดูเหมือนจะธรรมดา แต่แฝงไปด้วยความรับผิดชอบที่หนักอึ้ง ทุกเส้นเหล็ก ทุกส่วนผสมของปูน ต้องแม่นยำตามแบบแปลน เพื่อความแข็งแกร่งมั่นคงของตัวบ้านในอนาคต อีกคนหนึ่งคือชัด หัวหน้าคนงาน ร่างท้วม ผิวคล้ำแดด ท่าทางดูมีอำนาจ คอยเดินตรวจตราความเรียบร้อย สั่งงานเสียงดังฟังชัด ชัดเป็นคนเก่าแก่ อยู่ในวงการก่อสร้างมานาน รู้ลู่ทาง รู้จักคนเยอะ แต่เบื้องหลังท่าทีขึงขังนั้น ซ่อนความลับบางอย่างเอาไว้ วันนั้นเป็นวันที่อากาศร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษ แม้จะเป็นช่วงบ่ายคล้อยแล้วก็ตาม คนงานส่วนใหญ่เริ่มทยอยเก็บของ เตรียมตัวกลับบ้าน แต่สมชายยังคงทำงานของเขาต่อไป เขาต้องเร่งผูกเหล็กเสริมในเสาต้นใหญ่ต้นหนึ่งให้เสร็จทันตามกำหนด เสาต้นนี้อยู่บริเวณโถงกลางบ้าน เป็นเสาเอก มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อโครงสร้างทั้งหมดชัดเดินเข้ามาตรวจงาน มองดูสมชายที่กำลังก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเงียบๆ สีหน้าของชัดดูเคร่งเครียดผิดปกติ เขาสั่งให้คนงานคนอื่นๆกลับไปก่อน บอกว่าตนจะอยู่คุมสมชายเอง บรรยากาศรอบข้างเริ่มเงียบลง เหลือเพียงเสียงเหล็กกระทบกัน และเสียงลมหายใจของคนสองคน มีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น รายละเอียดของการสนทนา หรือเหตุการณ์ที่แท้จริง ไม่มีใครรู้ รู้แต่เพียงว่า หลังจากวันนั้น ไม่มีใครเห็นสมชายอีกเลย เขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เหมือนไม่เคยมีตัวตนอยู่ตรงนั้น เพื่อนคนงานบางคนสงสัย แต่ก็ไม่มีใครกล้าถามชัดตรงๆ ชัดอ้างว่าสมชายอาจจะหนีกลับบ้านต่างจังหวัดไปแล้ว เพราะเคยบ่นว่าคิดถึงบ้าน เรื่องราวของสมชายค่อยๆเลือนหายไป ถูกกลบด้วยความเร่งรีบของการก่อสร้างที่ต้องดำเนินต่อไป เสาต้นนั้น เสาที่สมชายทำงานเป็นครั้งสุดท้าย ถูกเทปูนทับจนเสร็จสมบูรณ์ กลายเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างที่แข็งแกร่ง ปิดบังความลับอันดำมืดไว้ภายใน เวลาผ่านไปหลายเดือน การก่อสร้างดำเนินไปจนแล้วเสร็จ คฤหาสน์หลังงามอวดโฉมอย่างสง่างาม สถาปัตยกรรมร่วมสมัยผสานความหรูหรา สวนหย่อมตกแต่งอย่างประณีต สระว่ายน้ำสีฟ้าใส ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ รอคอยเจ้าของคนใหม่เข้ามาเติมเต็มชีวิตชีวา และแล้ว คุณภาคินและคุณพิมพ์ดาว สองสามีภรรยานักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จ ก็ได้ตัดสินใจซื้อคฤหาสน์หลังนี้ พวกเขาหลงใหลในความโอ่อ่า ทำเลที่ตั้งอันเงียบสงบ และการออกแบบที่ตอบโจทย์ชีวิตอันหรูหรา การย้ายเข้าอยู่เป็นไปด้วยความราบรื่น พวกเขาเริ่มตกแต่งภายใน จัดวางเฟอร์นิเจอร์ราคาแพง สร้างบรรยากาศอบอุ่นให้กับบ้านหลังใหม่ ทุกอย่างดูเหมือนจะลงตัว จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่คุณพิมพ์ดาวกำลังเดินสำรวจความเรียบร้อยภายในบ้าน สายตาของเธอก็พลันสะดุดเข้ากับเสาต้นใหญ่กลางโถงรับแขก เสาต้นเดียวกันกับที่สมชายเคยทำงาน บนผิวเสามีคราบสีคล้ำจางๆปรากฏอยู่ ลักษณะคล้ายน้ำมันซึมออกมาจากเนื้อปูน ตอนแรก เธอก็ไม่ได้คิดอะไรมาก อาจจะเป็นคราบสกปรก หรือความชื้นตามปกติของปูนที่ยังใหม่อยู่ เธอสั่งให้แม่บ้านทำความสะอาด แต่คราบนั้นก็ยังคงอยู่ แถมดูเหมือนจะเข้มขึ้นเล็กน้อยด้วยซ้ำ บางครั้ง ในตอนกลางคืนที่เงียบสงัด เธอยังรู้สึกเหมือนได้กลิ่นจางๆ กลิ่นอับชื้น กลิ่นคาว ที่อธิบายไม่ถูก ลอยมาจากบริเวณเสาต้นนั้น ความสงสัยเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของคุณพิมพ์ดาว เธอเล่าเรื่องนี้ให้คุณภาคินฟัง ตอนแรกเขาก็ไม่ใส่ใจ คิดว่าภรรยาอาจจะคิดมากไปเอง บ้านใหม่ก็อาจจะมีปัญหาจุกจิกบ้างเป็นธรรมดา แต่เมื่อเวลาผ่านไป คราบปริศนานั้นก็ยังไม่หายไป แถมบางวัน ยังดูเหมือนมีลักษณะเป็นมันเงา คล้ายน้ำมันจริงๆ ซึมออกมามากขึ้น จนแม่บ้านเริ่มบ่นว่าเช็ดเท่าไหร่ก็ไม่หมด ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง โดยเฉพาะคนเก่าคนแก่ เมื่อได้ยินเรื่องนี้ ก็เริ่มพูดถึงตำนานเสาตกน้ำมัน ซึ่งมักจะเชื่อมโยงกับเรื่องราวลี้ลับ หรือสิ่งอาถรรพ์ บ้างก็ว่าเป็นสัญญาณของวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ บ้างก็ว่าเป็นลางบอกเหตุบางอย่าง คำร่ำลือเหล่านี้ยิ่งทำให้บรรยากาศในบ้านดูน่าสะพรึงกลัวมากขึ้น คุณภาคิน แม้จะเป็นคนสมัยใหม่ ไม่ค่อยเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ แต่ความผิดปกติที่เห็นได้ชัดเจน และกลิ่นจางๆที่เริ่มรบกวนทำให้เขาเองก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ นี่มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว มันไม่ใช่แค่คราบสกปรก หรือความชื้นธรรมดา มันมีอะไรบางอย่าง ที่ผิดปกติอย่างร้ายแรง กับเสาต้นนี้ หลังจากปรึกษากันอย่างเคร่งเครียด ทั้งสองคนตัดสินใจว่าต้องทำอะไรสักอย่าง ความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์เป็นเรื่องหนึ่ง แต่ความปลอดภัยและความสบายใจในการอยู่อาศัยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง บางทีอาจจะมีปัญหาเรื่องโครงสร้าง หรือสารเคมีบางอย่างรั่วซึมออกมาก็เป็นได้ พวกเขาจึงตัดสินใจแจ้งตำรวจ เพื่อให้มาตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริง ไม่นานนัก รถตำรวจหลายคันก็แล่นเข้ามาจอดหน้าคฤหาสน์หรู นำทีมโดยสารวัตรคมกริตนายตำรวจหนุ่มใหญ่ ผู้มีแววตาฉลาดเฉลียว และท่าทีสุขุมเยือกเย็น เขาขึ้นชื่อเรื่องความช่างสังเกต และการสืบสวนที่เฉียบคม สารวัตรคมกริตรับฟังเรื่องราวจากคุณภาคินและคุณพิมพ์ดาวอย่างตั้งใจ พลางเดินสำรวจรอบๆบริเวณเสาต้นที่เป็นปัญหา เขาสังเกตเห็นคราบสีคล้ำ และรอยมันเงา ที่คุณพิมพ์ดาวบอก มันดูไม่เหมือนคราบน้ำหรือคราบเชื้อราทั่วไป เขาลองใช้มือสัมผัส มีลักษณะลื่นๆเล็กน้อย และมีกลิ่นอับคาวจางๆติดมา แม้จะเจือจางมากก็ตาม สัญชาตญาณของตำรวจสืบสวน บอกเขาว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่แค่ปัญหาโครงสร้างธรรมดา สารวัตรคมกริตสั่งให้ลูกน้องกั้นพื้นที่บริเวณนั้น และประสานงานไปยังกองพิสูจน์หลักฐาน เพื่อขอผู้เชี่ยวชาญและอุปกรณ์เข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียด เขาเชื่อว่าคำตอบของปริศนานี้อาจจะซ่อนอยู่ลึกเข้าไป ภายในเสาคอนกรีตต้นนั้น ทีมพิสูจน์หลักฐานเดินทางมาถึงพร้อมอุปกรณ์ทันสมัย มีทั้งเครื่องสแกนผนัง เครื่องตรวจวัดความร้อน และเครื่องมืออื่นๆ การตรวจสอบเบื้องต้นด้วยเครื่องสแกน พบความผิดปกติบางอย่างภายในเนื้อคอนกรีต มีโพรง หรือวัตถุที่มีความหนาแน่นแตกต่างจากคอนกรีตรอบๆ อยู่ลึกเข้าไป ตำแหน่งของมันตรงกับบริเวณที่เกิดคราบซึมออกมาพอดี สารวัตรคมกริตขมวดคิ้ว ความสงสัยของเขาเริ่มชัดเจนขึ้น เขาสั่งการให้ทีมงานเตรียมการสำหรับขั้นตอนที่ละเอียดอ่อนและน่าสะพรึงกลัวที่สุด นั่นคือการเปิดพื้นผิวเสา เพื่อดูว่าอะไรซ่อนอยู่ข้างใน การทำงานเป็นไปด้วยความระมัดระวัง ช่างผู้เชี่ยวชาญค่อยๆใช้เครื่องมือเจาะและสกัดปูนออกทีละน้อย ทุกสายตาจับจ้องไปยังจุดนั้น บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด คุณภาคินและคุณพิมพ์ดาวหน้าซีดเผือด ยืนดูอยู่ห่างๆ หัวใจเต้นระทึก และแล้ว เมื่อปูนชั้นนอกถูกกระเทาะออก เผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ภายใน ทุกคนถึงกับผงะ กลิ่นคาวรุนแรงโชยปะทะจมูก สิ่งที่เห็น ไม่ใช่วัตถุ ไม่ใช่โพรง แต่เป็นชิ้นส่วนของมนุษย์ที่ถูกโบกปูนทับไว้ สภาพเน่าเปื่อย จนแทบไม่เหลือเค้าเดิม แต่ก็ชัดเจนว่าเป็นศพ ความสยดสยองแผ่ซ่านไปทั่วบริเวณ คุณพิมพ์ดาวถึงกับเข่าอ่อนทรุดลงนั่งกับพื้น คุณภาคินรีบเข้าไปประคอง หน้าตาตื่นตะลึง ไม่คาดคิดว่าบ้านในฝันของพวกเขา จะกลายเป็นสุสานซ่อนศพ สารวัตรคมกริตควบคุมสถานการณ์ สั่งให้กันพื้นที่ให้เข้มงวดขึ้น และให้ทีมแพทย์นิติเวชเข้ามาเก็บหลักฐาน และนำชิ้นส่วนศพออกไปชันสูตรอย่างละเอียด ตอนนี้ เรื่องราวได้เปลี่ยนจากความผิดปกติของอาคาร กลายเป็นคดีฆาตกรรมอำพรางศพ อย่างเต็มรูปแบบแล้ว ข่าวการพบศพในเสาบ้านหรูแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว กลายเป็นหัวข้อสนทนาที่น่าสะพรึงกลัวไปทั่ว ใครคือผู้ตาย แล้วใครคือฆาตกร ทำไมถึงต้องฆ่า และนำศพมาซ่อนไว้ในสถานที่ที่ไม่น่าจะมีใครคาดคิดเช่นนี้ คำถามมากมายผุดขึ้น รอคอยคำตอบ ทีมสืบสวนของสารวัตรคมกริตทำงานกันอย่างหนัก การชันสูตรศพเบื้องต้น ยืนยันว่าผู้ตายเป็นชาย เสียชีวิตมาแล้วหลายเดือน น่าจะตรงกับช่วงเวลาที่บ้านหลังนี้กำลังก่อสร้าง สาเหตุการตายเกิดจากการถูกตีด้วยของแข็งที่ศีรษะอย่างรุนแรง ขั้นตอนต่อไปคือการระบุตัวตนผู้ตาย ซึ่งเป็นไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากสภาพศพที่เน่าเปื่อยมาก แต่ด้วยเทคโนโลยีทางนิติวิทยาศาสตร์ และการตรวจสอบ DNA ในที่สุด ตำรวจก็สามารถยืนยันได้ว่า ศพที่พบในเสาบ้าน คือสมชาย คนงานก่อสร้างที่หายตัวไปอย่างลึกลับ เมื่อหลายเดือนก่อนนั่นเอง เมื่อรู้ตัวตนผู้ตาย การสืบสวนก็พุ่งเป้าไปที่ช่วงเวลาการก่อสร้างทันที สารวัตรคมกฤชสั่งให้รวบรวมรายชื่อคนงานทั้งหมดที่เคยทำงานในไซต์งานนี้ โดยเฉพาะคนที่ทำงานในช่วงเวลาที่สมชายหายตัวไป รวมถึงผู้รับเหมา และหัวหน้าคนงาน ชัด หัวหน้าคนงาน ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในลำดับต้นๆ ในฐานะคนที่อยู่กับสมชายเป็นคนสุดท้าย และเป็นคนที่แจ้งว่าสมชายหนีกลับบ้านไป สารวัตรคมกริชเชิญตัวชัดมาสอบปากคำ ท่าทีของชัดดูร้อนรน แต่ก็ยังคงปากแข็ง ยืนยันคำให้การเดิม ว่าไม่รู้ไม่เห็นเรื่องการตายของสมชาย เขาอ้างว่าวันนั้นหลังจากที่คนงานอื่นๆกลับไปแล้ว เขาก็อยู่คุมสมชายทำงานต่ออีกไม่นาน แล้วก็แยกย้ายกันกลับ ไม่คิดว่าสมชายจะหายตัวไป และถูกฆาตกรรม แต่สารวัตรคมกริชไม่ปักใจเชื่อ เขาสังเกตเห็นพิรุธหลายอย่างในคำให้การของชัด แววตาที่หลุกหลิก น้ำเสียงที่สั่นเครือเล็กน้อย และเหงื่อที่ซึมออกมาตามไรผม แม้จะอยู่ในห้องแอร์ที่เย็นฉ่ำ ทีมสืบสวนเริ่มขุดคุ้ยประวัติของชัด และสอบถามข้อมูลจากเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ จนได้ข้อมูลสำคัญ มีคนงานบางคนเคยเห็นชัดมีปากเสียงกับสมชายอยู่หลายครั้ง เรื่องที่ได้ยินแว่วๆ เกี่ยวกับเงิน และวัสดุก่อสร้าง มีคนงานคนหนึ่งให้การว่า เคยเห็นชัดแอบขนเหล็กเส้นและปูนซีเมนต์ออกไปจากไซต์งานตอนกลางคืน หลายครั้ง เขาไม่กล้าพูดอะไรในตอนนั้น เพราะกลัวอิทธิพลของชัด แต่เมื่อเกิดเรื่องขึ้น เขาก็ตัดสินใจให้ข้อมูลกับตำรวจ นอกจากนี้ ยังมีพยานอีกคนที่จำได้ว่า ในคืนที่คาดว่าสมชายจะถูกฆ่า เขาเห็นรถกระบะของชัดจอดอยู่ใกล้ๆกับไซต์งาน ดึกกว่าปกติ และเห็นชัดกำลังใช้เสียม ขุดดิน กลบอะไรบางอย่างอยู่หลังแคมป์คนงาน ก่อนจะขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว หลักฐานเริ่มชี้ชัดไปที่ชัดมากขึ้นเรื่อยๆ สารวัตรคมกริตนำข้อมูลเหล่านี้ มาประกอบกับการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ ทีมพิสูจน์หลักฐานได้เก็บตัวอย่างดิน และเส้นใย จากบริเวณที่พยานเห็นชัดขุดกลบบางอย่าง รวมถึงตรวจค้นรถกระบะของชัด และแล้วก็พบหลักฐานชิ้นสำคัญ คราบเลือดจางๆ ที่ตรงกับ DNA ของสมชาย ถูกพบบนพื้นกระบะท้ายรถของชัด แม้จะพยายามล้างออกไปแล้วก็ตาม นอกจากนี้ ในสวนหลังบ้านของชัด ตำรวจยังขุดพบเหล็กเส้น และถุงปูน ที่มีหมายเลขล็อตตรงกับที่ใช้ในโครงการก่อสร้างคฤหาสน์หลังนั้นจำนวนมาก เมื่อหลักฐานมัดตัวแน่นหนา สารวัตรคมกริตจึงนำทีมเข้าจับกุมชัด พร้อมหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา และซ่อนเร้นอำพรางศพ ในห้องสอบสวน เมื่อต้องเผชิญหน้ากับหลักฐานทั้งหมด และการซักถามที่เข้มข้นของสารวัตรคมกริตในที่สุด ชัดก็ยอมเปิดปากรับสารภาพ เขายอมรับว่าได้ยักยอกวัสดุก่อสร้างจากโครงการไปขายจริง เพื่อนำเงินไปใช้หนี้พนัน แต่วันเกิดเหตุ สมชายบังเอิญไปเห็นเขาขณะกำลังขนของพอดี สมชายพยายามจะห้าม และขู่ว่าจะนำเรื่องไปแจ้งผู้รับเหมา ทำให้เกิดการโต้เถียงกันอย่างรุนแรง ด้วยความโมโห และกลัวความลับจะเปิดเผย พลั้งมือใช้ท่อนเหล็กที่อยู่ใกล้มือ ฟาดเข้าไปที่ศีรษะของสมชายอย่างแรง จนสมชายล้มลง แน่นิ่งไป เมื่อรู้ว่าสมชายเสียชีวิตแล้ว ชัดก็เกิดความตื่นตระหนก ไม่รู้จะทำอย่างไร ในตอนนั้นเอง เขามองไปเห็นเสาต้นใหญ่ที่สมชายกำลังผูกเหล็กค้างไว้อยู่ และยังไม่ได้เทปูน ความคิดชั่วร้ายแวบเข้ามาในหัว เขาตัดสินใจนำร่างไร้วิญญาณของสมชาย ยัดเข้าไปในโพรงเสานั้น แล้วรีบโบกปูนทับ เพื่ออำพรางความผิด หวังว่าความลับนี้จะถูกฝังอยู่ภายใต้ความหรูหราของคฤหาสน์หลังนี้ ตลอดไป เขาไม่คาดคิดเลยว่า การเน่าเปื่อยของศพ จะทำให้เกิดของเหลวซึมออกมา จนกลายเป็นเสาตกน้ำมันปริศนา ที่นำไปสู่การเปิดโปงความจริงอันน่าสยดสยองในที่สุด คดีฆาตกรรมอำพรางศพในเสาบ้านหรู ปิดฉากลงด้วยการจับกุมฆาตกร ชัดถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย รับโทษทัณฑ์ในสิ่งที่เขาก่อขึ้น ความยุติธรรม แม้จะมาช้า แต่ก็ยังมาถึง ดวงวิญญาณของสมชาย คงได้รับความสงบสุขเสียที ส่วนคุณภาคินและคุณพิมพ์ดาว แม้คดีจะคลี่คลายแล้ว แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ทิ้งรอยแผลเป็นไว้ในใจ พวกเขาตัดสินใจขายคฤหาสน์หลังนั้นทิ้งไป ไม่สามารถทนอาศัยอยู่ในบ้าน ที่เคยเป็นสถานที่ซ่อนเร้นความตายอันน่าสะพรึงกลัวได้อีก เรื่องราวของปริศนาเสาตกน้ำมัน กลายเป็นบทเรียนราคาแพง ที่ย้ำเตือนว่า ภายใต้ความสวยงามหรูหรา อาจมีบางสิ่งอันดำมืดซ่อนอยู่ ความลับ ไม่ว่าจะพยายามปิดบังซ่อนเร้นไว้อย่างดีเพียงใด สักวันหนึ่ง ก็ย่อมมีทางปรากฏออกมา สู่สายตาของโลกภายนอก ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง และความจริงก็คือความจริง ที่ไม่อาจหลีกหนีได้พ้น ตลอดกาล